สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านทุกท่านที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ อยู่กับช่อง MrSPK นะครับ วันนี้นะเรามาเล่น
ต้องเก๊เก๊เก๊ยางามเลย
บล็อก กันอีกแล้วนะครับ
ใน part ที่สองนะครับอี
ทั้งๆที่ เล่นก่อนนะเราผมก็มาพูด
พี อีพีที่สองนะครับผม อืม Animal อ่ะ สุดยอด
แล้วน้ำผมหาไหนเอ้ยนกน้องมันไปเที่ยวนอกควางว่ะมันเดินไปผจญภัยแล้ว
ไหน โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
โอ้ย
ไม่ได้ขอขอไปน้ำ
เก็บไผ่
อะไรอะไรฉันเก็บเลย
โอเค ได้ประมาณนี้ โอเคอยู่มั้งน่าจะโอเคแหละ
คลิปคลิปที่บอกติดลิขสิทธิ์วะ
อืม ไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่รู้ติดเพราะอะไร
คลิปข้าไม่ติดเนี่ยใครติดติดลิขสิทธิ์อะไรมาทะลุมาได้
เซ็ง
ใครเก็บน้ำไม่ได้วะ
อันนี้คือความรู้อ๋อคือ
ไม่เก็บไม่เก็บอะไรวะ
เดี๋ยวอยากรู้มั้ย
อยากรู้กันเจ็ดสี่ท้อเลยวะยังไม่ได้ทำเลย
คนนี้ใครครับ คนนี้ใคร ใครครับ
ผมอาร์มี่ อาร์มี่
อืม อามีคุง
ช่องอาร์มี่
ไปติดตามเขาได้นะครับผม ผมไม่แปะช่องให้ด้วยประเด็น
เรื่องของ
<laughs> เราเล่นครับ เราเล่น ผมก็ไม่เก็บ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวผม คุณไม่ทำกล่องเพิ่มเหรอครับเนี่ย
ผมรวยไม้มากเลย
<laughs> รวยมาก
โดนแย่งอีก
อืม นี่
ผมงงกับไม้ครับอย่างนึงนะ
อันนี้ใส่อันนี้
ทั้งที่ผมเอาไม้มาหลายสีเรามารวมกันทำไมไม้ครับมันไม้สีเดียวอ่ะ
โอ้ย
ไม่ทำไมไม้ครับมีกล่องไม้กล่องไม้สีเดียวทั้งที่
โอ้ไปครับยี่สิบ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่ให้แป๊บนึงขอก่อน
ก็ใครอยากน้ำใครมีน้ำบ้างปะน้ำน้ำไม่เก็บไม่ได้อีก
ใช่เหรอ
เดี๋ยวไปก่อนปะ โอ้ยโน
เอ้ยขวานใช้ขวานขุด
ใช้ของ
ร้อยสามสิบสองออกจากโลก
อ้าว
รู้กันได้วันนี้ เราของจริงของ
ใส่กล่องครับใส่กล่องใครใครจะวางของเอ้ยใครจะใส่ของนะครับใส่ในกล่องได้เลยนะ เดี๋ยวผมมีหน้าที่ย้ายกล่องเอง โอ้ย้ายยังไงให้หมดวะเนี่ย มีแต่ขยะ โอ้อะไรครับเนี่ย
ขอก่อน
อย่ามาแย่งกูอยู่อะไรเนี่ย
โอ้โหขยะขยะล้วน
สลับสลับกันคุณไปอะไรเนี่ย
เอาแล้วกล่องผมอ่ะ
เฮ้ย
ขยะขยะล้วนๆเลย
อะไรอ่ะ ของคุณไม่รับไม่รับอ่ะ
อะไรเนี่ยอ๋อได้กล่องแล้วได้กล่องแล้วโอเค โหขยะล้วนๆครับ เอ้ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นข้างบนดีกว่าคุณดู โอเค
ก็ไม่ก็
เอาประมาณสามชั้นแล้วกัน โอเค ปานมีอีกอันป่ะกล่องอ่ะปานมีอีกอันป่ะกล่อง
ไม่
โอเค
พวกคุณน้ำถึงจริงเราตรงนี้
โอ้กล่องเต็มเลย
โหปัน ไม่ของเต็มเลย
เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่อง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 
อะไรน่ะของเต็มเลย
ไอ้ไม่ไปไหนนั่งดิ
อันนี้เก็บไว้ในกล่อง
โอ้มา รักได้
อย่าลืมแยกกันด้วยนะว่าอันไหนใส่อะไรแบบนี้อันไหนใส่บล็อกก็ใส่บล็อก
อันนี้กล่องเราขอกล่องอันนี้โอ้ อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวแยกให้ก็ได้เดี๋ยวแยกให้
อันไหนใส่พวกแร่อะไรก็ไม่แร่แยกด้วย
แล้วกล่องไหนใส่อะไรล่ะใครจะรู้
ก็เปิดเปิดหาดูเปิดหาดูเลยเปิดหาดูเลย
โอเคได้เลยอืมใส่แร่เหรออ๋อบล็อกอันนี้อ๋อใส่บล็อกเหรอ
ทำไมบอกอีชิ
เรามีบล็อกเต็มเลยอ่ะ มีแต่บล็อกไร้ประโยชน์ไม่ใช่อะไรหรอก
เป็นเป็นไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยเรียกถูกป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยมีมีมีขนแกะตั้งห้าอันไอ้สิบอัน
ไม่รู้ป่ะ
น้องผมแกมันดองที่กูเดียวเนี่ย
ใช่เหรอเอาเอาขนแกะครับเตียงครับเตียงครับเตียง
เออ กูก็ไม่เห็นเหมือนกันเนี่ยมันดองที่คนเดียวเลยเนี่ย
มาจากไหนวะขนแกะฮะ
เคียวเคียวเคียว เคียวเคียว
ฮะมีอะไรนะ โหอะไรเนี่ย
เคียว
กล่อง
เคียว
อะไร
ไม่เตรียมมาไม่ของนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราค้าแป๊บ
นอนงานการตรงนี้นะ
ค้าเตียงก่อนนะ
แต่ว่าตอนตอนไข่เลย
อ่ะได้เตียงแล้วครับผมอุ้ยบ้านมานอนอะไรตรงนี้
นอนตรงนี้อะไรเนี่ย
นอนตรงนี้ก่อน
ไอ้พวกเบียว
เบียวอนิเมะโซทาม
ไม่เบียวเบียนเป็นเอ็น
เขาบอกว่าสามารถ <laughs>
เด็กชายเบียวเป็นเกมนอนหลับ ของผู้ใหญ่คนฟ้านองที่คนนี้ไม่มีวะเอาอะไรครับ
ไหนวางไหนเนี่ย
หยุดที่พัดปอดสุดไม่หมด รู้ไหมว่าในมือว่ารู้ไหมว่าในมือกูมีอะไรอยู่
พี่เก
อืม เดี๋ยวนะแล้วแร่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ในมือคุณเกอยู่ใช่หรือเปล่า
ไหนวะ
เนี่ยครับ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
กูมึงมาที่ดีมันตัวแน่
สมุด
อ่ะหนึ่งสองสามเกต
เอาอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
ว่าว่าสุดมาแล้วตัว
เห็นไหมเราถืออะไรเราถืออะไรเราถืออะไรดู
ไอ้ที่ต้องดีลิขสิทธิ์แน่
ก็กอดิกอกอคลิป
น้องกูมันเปิดตรงอย่างเงี้ยต้องติดลิขสิทธิ์แน่
แล้ว
ถ้าไม่ได้เราไม่ถึง
ใช่ใช่
อะไรดิ
นอนดิ อืม
กูทำมันโหลด
อามไม่นอนเอ้ยเอ้ยปันทำให้อามนอนดิ
เดี๋ยวโอ้ my god
ไดมอนไดมอน <laughs> ปันลงไปทำอะไรอ่ะ <laughs> เฮ้ยทำอะไรครับคุณทำอะไรอ๋อ
เร็ว แต่รู้สึกดีมากแต่
ป้องกันป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสองอะไรอย่างมีแต่ป้องกัน
ต้องการต้องการเหล็กเพื่อทำที่แอคเหล็ก
เราอยากได้เราอยากได้ไอ้โต๊ะ enchant อ่ะไอ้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 อะไรนั่นน่ะไอ้ไอ้ไอ้ที่มันต้องใช้เหล็กเยอะแยะ
ต้องดูที่ไอของ
เดี๋ยว
โอ้โหนี่
มันไม่เห็นอะไรอะไรตั้งแต่ต้องการต้องการ
มีแต่ป้องกัน
เนี่ยตอนนี้ไม่ขุดบล็อกเลยตั้ง
มีแต่ป้องกัน โอ้โหอาร์มเองเองเอาบล็อกขึ้นมาข้างบนดีกว่า
ขอขอขอ
อาร์มเองเอาบล็อกขึ้นมาบนกล่องข้างบนดีกว่า
ได้บอกไหน
เดี๋ยวเราวางของไปเอาบล็อกบล็อกเอาไปของกล่องกล่องแถวแรกอันที่สองนะแถวแรกอันที่สองเราวางบล็อกไปเลย อันที่มันคือ ต้องต้องอาร์มจัดการไม่ได้อาร์มจัดการ อันแรกกล่องสองนะไอ้กล่องสองแถวแรกนะแถวใช่ปะแถวแถววายนะแถววาย อาร์มไปไหนล่ะอยู่ ได้กล่องมาแล้ว ปันกล่องอีกปะดึงกล่องมาได้ เราได้ใช้อะไรกันตอนนี้ครับเดี๋ยวดิ
ไหนวะมีมี
อืม ไม่นอนกันเลยเหรอเนี่ย อาร์มบล็อกมันอยู่นู้นเราหมายถึงว่าบล็อกอยู่นู้นไอ้กล่องเนี้ย บล็อกไหนไอ้เป็นก็เป็นอย่างเงี้ย
ไว้
เราบอกว่าให้วางบล็อกกล่องนั้นเองไม่วางบล็อกข้างล่าง ไม่ได้อะไรบอกว่าอยากให้เป็นหมวดหมู่ใช่ไหม เอาเลยจัดเลยจัดเลย เอา อาร์มยิงเฉย
จะบอกไม่เอาไว้ตรงไหน
บล็อกเลยอยู่ไหนเนี่ย ปานปานปาน เมื่อกี้ใครยิง
มันมันมัน เรา
เอ้าอะไรอีกเนี่ย
อะ เอาแรกครับบล็อกก็ได้เลย
ปานลงไปทำอะไร
จะได้ไม่เปลืองที่
ก็ครับ
นอนเถอะอุ้ย
เพชรเพชรเพชร กดเร็วอ่ะ
นอนเถอะ
เออนอนเถอะ
จริง
อืมสิบนาทีสิบนาที กลับไว้กลับไว้สามสิบนาที
เดี๋ยวเรา
นอนดินอนนอนนอน ใช่ใช่เออ แต่ของเราดิของเราดีแน่นอนไม่มีใครตัดเลยเว้ย ทำบ้านต้นไม้ป่ะปัน เอาบ้านทำบ้านต้นไม้เลยทำบ้านต้นไม้เลย
ต้นไม้ ไม่เดี๋ยวไอ้ดูนี่นี่ ไปโอ้โหนี่จ้ะ
ไหนไหนไหนดูแล้วก่อน
มีมีถังน้ำกันปะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ดูดูไว้
ปันปันมาช่วยมาช่วยเราสร้างบ้านไม้ไผ่เอ้ยสร้างบ้านบ้านบ้านต้นไม้หน่อยดิ เคลียร์พื้นที่ก่อน
ถ้าไอไอเป็นเล่นเล่นยาเล่นยูจะรับเลยบอก
อะไรได้มาฮะต้นไม้ดอกเนื้อ มีด้วยไหม ต้นไม้ดอกเนื้อ
ทำไม
มันต้องมันต้องมันต้องดอกแอปเปิ้ลไม่ใช่เหรอดอกเนื้อเฉย อ้าวมาหาย
ไม่ได้
ปันช่วยเราสร้างหน่อย บอกอยู่ไหน
อยากได้อยากได้
เอ้าอะไรเนี่ยอยู่ดีก็ดีเฉย ปันนี่มาช่วยเราหน่อยเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหทำได้เลย เราอันนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยอ๋อเออป้องกันไม่ได้ทำไมอะไรเนี่ย โอ้โหเต็มเลย ยังของเต็ม
เฮ้ยดูของ
ไหนวะบอก
ดูของเลย
อยากเอาหนักเลย รู้สึกอันกูมาถึงทีในการที่ได้ของจากคนอื่นบ้าง แล้วที่อะไรเนี่ย เลยเรียกว่าอีกมากแล้ว
อืม
เดี๋ยวเชียร์ละ
มึงจะไม่ได้ของแน่นอนกูบอกเลยบอกจริงละ
เอาจริงแล้วซะด้วย เขาของจริงครับพี่อาร์มของจริง
วางหนึ่ง ที่ ขอไปที่ก็เป็น
ของแท้แท้ว่า
ไหนดูดูดูขอขอ ขอหาเห็นมาอะไรวะ
โอเค skill สร้างบ้านนี่ใช้ได้เลย ไม่มีใครสู้ผมได้แล้วครับ
ผมอยากใส่หน้าคุณ
อืม
จะของอะไรมาก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อ เฮ้ยทำไมเราใช้ pickaxe pickaxe ในการตัดไม้เนี่ย ผมใช้ pickaxe ในการตัดไม้ <laughs> epic
คือของฝาก
epic มากเลย
คือของสำคัญจะโยนทิ้งหมดอะสาม
ทำไมมันได้แต่ป้องกันแล้วเนี่ย
ใช่ไง
จริงๆไม่ใช่แต่อะไรก็ไม่รู้เอง
เกมดีคุณภาพดีต้องยกให้ Minecraft ได้แต่ป้องกัน
ใส่เกียร์ทีนะ
อยากไปอยากไปเช็คอยากอยากเจอคนผิด
ไม่รู้จะได้ทำไมป้องกัน
ป้องกัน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 เฮ้ย
อ้าว
ไอ้เหี้ยได้แต่ป้องกันป้องกันของโลกไอ้เหี้ย
อ้าวใครตีเราเราจะตาย
ป้องกันของโลกไอ้คิวเว้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงหาอาหารแป๊บหิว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  หิวในรอบล้านปีครับผมบอกเลย พวกเรายัง normal เกินไปไหม
อะไรแต่ป้องกันป้องกันเนี่ยไอ้โหก็จบอะ อะไรด้วย
เอ้ยตีทำไมเนี่ย
จะเก็บของสูงมาดึงบังอ่ะ
เราหาบล็อกไม้ไผ่ไม่เจอ อยู่ข้างล่างแน่เลยวะ
ก็อะไรอะไรก็ได้แต่ป้องกันป้องกัน
อืมเอ้ยนี่ไงเจอไม้ไผ่
น่าจะป้องกัน
ใครมีบล็อกไม้ไผ่แล้วขอหน่อย
ทิ้งหมดอะ
อย่าอย่าเพิ่งโยนทิ้งนะมีประโยชน์ได้
มีประโยชน์ในอนาคตแน่นอนเพราะว่าเราเราเราเองลองคิดดูเราเราจะทำชุดเกราะกี่อันอะ
มัน ไม่ได้ของไปแต่ต้องของใช่ไหม
ทำชุดเกราะกี่อันอะลองคิดดู
ตัวเองแหละ ตัวเอง เดี๋ยวมันนะ
มีไม้ไผ่ป่ะมีไม้ไผ่อีกป่ะ
ใหม่
นี่อะไรแต่ป้องกันป้องกันป้องกัน
เราก็มันเริ่มจะหงุดหงิดแล้วนะครับ
ดูมันดีอะไรก็ได้แต่ป้องกัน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 
นี่มันป้องกันเรื่องของแม่มัน
ป้องกันไม่ป้องกัน
จะป้องกันชีวิตกูได้บอกว่าอยากจะรู้ไว้สัก
มันมันจะป้องกันมีคนมาเบียดเบียนชีวิตได้บ้างวะ
บ้านอะไรวะเนี่ย
อาสโล
สนุกไหม
มันก็น่าพูดนะ ถ้าทุก
เอ เอ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ
น้ำก็ไป
ไม่ไม่ไม่น้ำแบบเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว
อืม
น้ำน้ำแบบเอาดินะตรงนั้นอ่ะ
เดี๋ยวต้องน้ำ
ไหนน้ำ
น้ำไหนน้ำ
ไหนน้ำอ่ะ
หนีไม่อะไรก็ได้ป้องกันป้องกันป้องกัน
ไอ้เหี้ยนดี
เฮ้ยเราขออันนี้หน่อยเฮ้ยเราขออยากได้กอเอ้า อยากได้กออ่ะใส่ในถุงเท้าเนี่ย
ไม่ไม่
โอ้ปันขอขอเสื้อได้
ดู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 
โอ้ปันเฮ้ยขอหน่อยโอ้โห
ไม่ได้เลย
ดูดูดู
ปัน
ดู
เอ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ
โอ้ไหลลงไปแล้ว
นี่
ปัญญา
นี่ติ๋งติ๋ง
เฮ้ยเราขออันนี้หน่อยขอช่วยก็ได้เดี๋ยวเป็นชั้นให้
แล้ว
ถึงเราจะชุดเกราะเหล็กแต่เราก็ใส่แล้วต้องมีอะไร เฮ้ยกูชุดแล้วเว้ย กูตอนแรกเปลี่ยนเดี๋ยวทำชุดเกราะชุดเกราะเอ็มเราให้ เอ็งเคยเห็นเอ็งเคยเห็นชุดเกราะเอ็มเราปะ อืมก็ดีอ่ะ ในอดีตมันดังมากเลยนะชุดเกราะเอ็มเราเนี่ย อืมปันปัน นี่ทำชุดเกราะทองชุดเกราะทอง ทองมันมีเยอะแยะไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เอาเฮ้ยตีเหรอ ต้องตีด้วยเหรอ
วงเล็บปิด
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยเฮ้ย
อีเมล
เฮ้ยเขาก็ไม่ตีมันเลยไม่เกิดมากูตีเลยว้า
อะไรวะเนี่ยมันขายอย่างเกลือขายของอย่างเกลือ
เก็บเก็บหน้าชาวบ้านเก็บหน้าชาวบ้าน
อืมเอ้ยปานเกือบตายอะปานเลือดเหลือหนึ่งเลย
เออ โดดนี่ไอ้
อันนดับหนึ่งร้อยสามสองตกลงมาจากอตั้งจุดเกิดแล้ว
เอ้าปานตกจากที่สูง นอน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 
เนี่ยนอน
เอ้าเฮ้ย
เวกอัพเวกอัพเวกอัพ เดี๋ยวคิว
ฮะ